เอาละครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพานะครับมาชมรถ ATV นะครับในคลาส 150 ที่เป็นตัวใหม่โฉมใหม่นั่นก็คือ ATV นะครับ COMMANDER 150 อันนี้นะครับถือว่าได้เป็น Limited Edition ตัวใหม่เลยนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไปดูกันเลยครับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมีการปรับปรุงภายในไม่ว่าจะเป็นองศาเพลาข้อเหวี่ยงนะครับแรงบิดสูงในรอบต่ำที่ได้มาเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้งานนะครับในการไต่ขึ้นทางลาดชันนะครับที่สูงรวมถึงการลากจูงดันผ่านพื้นที่ทุรกันดารต่างๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลยครับยังแถมไม่พอนะครับมีการปรับปรุงระบบระบายความร้อนเพิ่มครีบเสื้อสูบหรือว่า fender เนี่ยให้ใหญ่ขึ้นมากขึ้นจึงทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความทนทานนะครับและใช้งานได้ดีขึ้นครับเอาล่ะทีนี้มาดูกันเลยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าโครงสร้างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับโครงสร้างเนี่ยครับมิติตัวถังเนี่ยนะครับมีการขยายให้กว้างขึ้นสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับเนื้อโลหะเนี่ยนะครับหนาขึ้นรวมไปถึงนะครับ diameter ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ตัวถังนี่แข็งแรงทนทานนะครับสามารถลากจูงน้ำหนักเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า 450 กิโลกรัมเลยนะครับอันนี้เราพิสูจน์มาแล้วครับอีกทั้งนะครับความสูงจากใต้ท้องเนี่ยสูงขึ้นนะครับทำให้ผ่านพื้นที่ที่ทุรกันดารเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับมุมองศาต่างๆเนี่ยการบังคับเลี้ยวเนี่ยก็ยอดเยี่ยมอีกนะครับและความสำคัญที่สุดคือการที่มันมีมิติตัวถังที่กว้างสูงขึ้นเนี่ยเมื่อเราขึ้นไปนั่งเนี่ยครับปั๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่านะครับมันจะเกิดความสง่างามแก่ผู้ขับขี่เลยครับอันเนี้ยสำคัญครับเอาละครับทีนี้เรามารู้จักผู้ผลิตกันหน่อยนะครับผู้ผลิตก็คือบริษัทอพอลโลนะครับซึ่งบริษัทนี้นะครับมีชื่อเสียงในการผลิตรถ ATV ก่อนหน้านั้นนะครับเคยผลิตรถมอเตอร์ครอสที่ใช้ในสนามแข่งและ Enduro นะครับที่มีชื่อเสียงมากมายครับอันเนี้ยนะครับจึงเป็นหลักประกันและการันตีได้ว่าจะผลิตรถ ATV COMMANDER 150 เนี่ยได้อย่างดีแน่นอนครับรถ ATV COMMANDER 150 มี 4 เฉดสีให้เลือกก็คือสีดำสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินทั้ง 4 เฉดสีนี้นะครับเป็นสีที่สดและเท่ดูสง่างามครับให้เลือกได้ตามชอบใจเลยและในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ bucket นะครับตะแกรงหน้าหลังนะครับรวมไปถึงนะครับอุปกรณ์สวิตช์ควบคุมต่างๆนะครับการ์ดแฮนด์และที่ลืมไม่ได้คือนะครับหัวบอลลากจูงขนาด 2 นิ้วครับสำหรับการรับประกันยังเหมือนเดิมครับการรับประกันรอบตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประกันนะครับตัวถังแฟริ่งอุปกรณ์ต่างๆชุดระบบไฟเนี่ยนะครับรับประกันถึง 3 เดือนเต็มและรับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีเต็มตามเงื่อนไขของทางบริษัทครับอย่าลืมนะครับรีบมาซื้อหากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์วสันต์นะครับต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมครับเลือกรถ ATV เลือก K-LION สวัสดีครับ